การจะเข้าไปพัฒนาชุมชนสักแห่งให้มันดีขึ้นจริง ๆ เนี่ย เออมันต้องเริ่มจากการทำความเข้าใจชุมชนนั้นๆ ก่อนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วหัวใจสำคัญที่เอกสารบทที่ สอง ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาชุมชนที่เราจะมาดูกันวันนี้เน้นมากๆเลย ก็คือเรื่องข้อมูลนี่แหละครับ
ค่ะคำว่าข้อมูลในที่นี้นะคะคือ มันก็หมายถึงข้อเท็จจริงต่างๆ รอบตัวเราเลย ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของสถานที่อะไรแบบนี้ ที่มีการบันทึกไว้
อือฮึ
อาจจะเป็นตัวเลข สัญลักษณ์ หรือแม้แต่ภาพเสียงก็ได้หมดเลยค่ะ มันช่วยให้เราแบบรู้ที่มาที่ไป รู้ความสำคัญของสิ่งต่างๆ
ครับครับ
อย่างในพจนานุกรมเขาก็ให้ความหมายไว้นะคะว่า เป็นข้อเท็จจริง หรือสิ่งที่ยอมรับว่าเป็นข้อเท็จจริงสำหรับใช้เป็นหลักอนุมานหาความจริง หรือการคำนวณ
อ๋อ เข้าใจครับ เหมือนในเอกสารเขาก็ยกตัวอย่างข้อมูลไว้ สอง แบบหลัก ๆ ใช่ไหมครับ มีเชิงปริมาณที่เป็นตัวเลข
ใช่ค่ะ
เช่นเอ่อตำบลถนบมี สามร้อยห้าสิบ ครัวเรือน หรือสงขลามีห้องสมุดประชาชน สิบหก แห่งอะไรแบบนี้
ค่ะ อันนั้นคือเชิงปริมาณ แล้วก็มีข้อมูลเชิงคุณภาพที่ไม่ใช่ตัวเลข
ครับ อย่างเช่น
เช่น คุณสุนันท์ประกอบอาชีพทำนา หรือว่าชาวบ้านที่อบตเกาะยอส่วนใหญ่ทำสวนผลไม้กับทำประมงประมาณนี้ค่ะ
ครับผม ซึ่งข้อมูลทั้งสองแบบเนี่ยมันมีประโยชน์มาก ๆ เลยใช่ไหมครับ
โอ้โห มีประโยชน์เยอะมากค่ะ ทั้งใช้เรียนรู้ศึกษาค้นคว้า หรือเป็นแนวทางในการพัฒนาปรับปรุงแก้ไขปัญหาต่างๆ
อือหือ
แล้วก็ยังใช้เป็นหลักฐานอ้างอิงได้ด้วย ใช้ประกอบการวางแผน การลงมือทำ การประเมินผล แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือช่วยในการตัดสินใจค่ะ
การตัดสินใจนี้สำคัญเลย ในเอกสารก็มีตัวอย่างเรื่องคะแนนสอบคณิตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ถ้ารู้ข้อมูลว่าคะแนนเก็บเราไม่ค่อยดี ก็ต้องรีบวางแผนอ่านหนังสือเพิ่ม ทำแบบฝึกหัด โอกาสสอบผ่านก็มากขึ้น
ถูกต้องค่ะ
แต่ถ้าแบบไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้ข้อมูลตัวเองเลย ก็อาจจะเตรียมตัวไม่ถูกทาง เผลอๆสอบตกไปเลยก็ได้
ใช่ค่ะ การพัฒนาชุมชนก็หลักการเดียวกันเลยค่ะ
ครับผม แล้วพอมาเป็นเรื่องการพัฒนาชุมชนเนี่ย ข้อมูลที่เราต้องใช้มันคงจะเอ่อหลากหลายมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องใช้ข้อมูลเยอะมากหลายด้านมากๆ ตั้งแต่ประวัติชุมชน เศรษฐกิจ การเมือง การปกครอง ศาสนา วัฒนธรรม หรือแม้แต่ทรัพยากรสิ่งแวดล้อม สาธารณสุข การศึกษา
โห เยอะจริง ๆ ครับ
ค่ะ คือต้องดูให้รอบด้านเพื่อให้เราเห็นภาพรวม แล้วก็เห็นสิ่งที่เรียกว่าทุนที่ชุมชนมีอยู่จริง ๆ นะคะ
ทุนนี้หมายถึงอะไรครับ เงินอย่างเดียวหรือเปล่า
ไม่ใช่แค่เงินค่ะ แต่รวมถึงเอ่อทุนทางสังคม พวกเครือข่าย ความรู้ ภูมิปัญญา หรือว่าทรัพยากรธรรมชาติอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วในเอกสารเขาได้จำแนกประเภทข้อมูลที่สำคัญสำคัญไว้ไหมครับว่า ควรจะเน้นดูเรื่องอะไรเป็นพิเศษบ้าง
มีค่ะ เขาก็จัดกลุ่มไว้น่าสนใจ อย่างเช่นข้อมูลด้านครอบครัว หรือประชากร อันนี้ก็จะดูเรื่องรายรับ รายจ่ายหนี้สินจำนวนสมาชิกในบ้าน
อือฮึ
ซึ่งมันก็จะช่วยให้เราเข้าใจเรื่องปัญหาความยากจน หรือสถานะทางเศรษฐกิจของแต่ละครัวเรือนได้
ครับ แล้วมีด้านอื่นอีกไหมครับ
ก็มีด้านเศรษฐกิจโดยรวมของชุมชนค่ะ ดูเรื่องอาชีพหลัก อาชีพรอง การผลิต การถือครองที่ดิน หรือว่าการใช้ทรัพยากรในท้องถิ่น
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีด้านประเพณีวัฒนธรรม อันนี้ก็สำคัญนะคะ ดูว่ามีกลุ่มส่งเสริมวัฒนธรรมไหม มีการละเล่นพื้นบ้านอะไร ความเชื่อศาสนา พวกนี้เป็นตัวสะท้อนวิถีชีวิตเขาเลย
น่าสนใจครับ คือดูทั้งเรื่องปากท้อง เรื่องสังคม วัฒนธรรมเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะมีด้านอื่น ๆ อีกอย่างการเมือง การปกครองท้องถิ่น ระบบนิเวศ หรือแม้แต่ความต้องการของชุมชนเอง ว่าเขาอยากให้พัฒนาอะไร
ข้อมูลมันเยอะขนาดนี้ แล้วเราจะไปหามาจากไหนล่ะครับเนี่ย เอกสารเขาแนะนำวิธีเก็บข้อมูลไว้บ้างไหมครับ
มีแนะนำไว้หลายวิธีเลยค่ะ ตั้งแต่แบบ basic basic อย่างการสังเกต คือไปดูพฤติกรรมจริง ๆ เลย อาจจะแบบมีหัวข้อไปก่อน หรือไปสังเกตแบบเปิดกว้างก็ได้
สังเกต
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการสัมภาษณ์ อันนี้ก็คือไปพูดคุยซักถาม อาจจะเตรียมคำถามไปเป๊ะๆ หรือคุยไปเรื่อยๆ แบบไม่เป็นทางการก็ได้
อ๋อ แบบคุยกันสบาย
ค่ะ แล้วก็มีการใช้แบบสอบถาม อันนี้ก็จะค่อนข้างเป็นทางการหน่อย การศึกษาจากเอกสารที่มีอยู่แล้ว
ๆ ครับ
การสนทนากลุ่มหรือโฟกัสกลุ่มการสำรวจ อย่างเช่น ไปสำรวจบัญชีครัวเรือน หรือข้อมูลส่วนรวมของชุมชน
อือหือ
ไปจนถึงการจัดเวทีประชาคมเลยค่ะ ให้ตัวแทนกลุ่มต่างๆ ในชุมชนมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน
โห มีหลายวิธีให้เลือกใช้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ประเด็นสำคัญที่เอกสารเน้นคือ การเลือกวิธีเก็บข้อมูลเนี่ยต้องดูความเหมาะสมด้วยนะคะ ดูว่าสะดวกไหมประหยัดหรือเปล่า แล้วก็ต้องให้ได้ข้อมูลที่เราต้องการจริง
ครับ ไม่ใช่วิธีไหนดีที่สุด แต่ต้องเลือกให้เหมาะกับสถานการณ์กับชุมชนนั้น
ๆ ถูกต้องค่ะ แล้วพอเก็บข้อมูลมาได้แล้วเนี่ย สิ่งสำคัญมากๆอีกอย่างคือ ต้องเอามาตรวจสอบความถูกต้องก่อนนะคะ
ๆ ครับผม
แล้วค่อยนำมาวิเคราะห์ ซึ่งการวิเคราะห์เนี่ยก็คือการเอาข้อมูลมาจำแนก จัดกลุ่ม สรุปผล แล้วก็นำเสนอให้มันเข้าใจง่าย
อย่างเช่นทำเป็นตาราง แผนภูมิอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ
ๆ ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วขั้นตอนวิเคราะห์เนี่ยจริง ๆ ควรจะให้คนในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมเรียนรู้ไปด้วยนะคะ
อ๋อ ให้เขาช่วยดูช่วยตีความข้อมูลของชุมชนตัวเอง
ใช่ค่ะ เพื่อให้การตีความมันสะท้อนมุมมองของคนในจริง ๆ แล้วเขาก็ได้เข้าใจข้อมูลชุมชนตัวเองมากขึ้นด้วย
ฟังดูแล้ว กระบวนการทำงานกับข้อมูลชุมชนนี่มันละเอียดอ่อนเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แค่เก็บเก็บมาแล้วจบ
ใช่เลยค่ะ มันต้องใส่ใจตั้งแต่การเลือกวิธีเก็บ การตรวจสอบ แล้วก็การวิเคราะห์การตีความเลย
ครับ สรุปแล้วเนี่ยจะเห็นว่าข้อมูลมันไม่ใช่แค่ตัวเลขหรือข้อความแห้งๆนะครับ แต่มันเป็นเหมือนเครื่องมือที่สำคัญมากๆเลย ในการทำความเข้าใจแล้วก็ขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชน
ใช่ค่ะ
การเก็บข้อมูลอย่างถูกวิธี แล้วก็เอามาวิเคราะห์อย่างเป็นระบบเนี่ยจะช่วยให้การวางแผน การตัดสินใจเพื่อพัฒนาชุมชน มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเยอะเลย
ถูกต้องที่สุดค่ะ ข้อมูลที่ถูกต้องละเอียดและวิเคราะห์อย่างเข้าใจเนี่ย มันคือหัวใจเลย
ครับผม
ทีนี้ไหน ๆ เราก็พูดถึงความสำคัญของข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำกันมาขนาดนี้แล้วนะคะ อยากจะชวนคิดต่อนิดนึงค่ะว่า ถ้าเกิดข้อมูลที่เราอุตส่าห์เก็บรวบรวมมาเนี่ย มันดันคลาดเคลื่อนไป หรือมันไม่สมบูรณ์ หรือเราอาจจะตีความมันผิดพลาดไป
ครับ
ถึงแม้ว่าเราจะมีเจตนาที่ดีมาก ๆ ในการอยากจะเข้าไปพัฒนานะคะ ลองคิดดูว่าการดำเนินการพัฒนาที่มันตั้งอยู่บนฐานข้อมูลที่ไม่ถูกต้องแบบนั้นน่ะ มันจะส่งผลกระทบต่อชุมชน ในทิศทางที่เราอาจจะไม่ได้คาดคิด หรืออาจจะทำให้สถานการณ์บางอย่างมันแย่ลงกว่าเดิม ได้ในมิติไหนบ้าง